ขอทางหน่อยค่ะคุณย่า ฉันต้องการไข่2-3 ฟอง ตอกใส่ชาม แค่3 ฟองก็พอแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการอุปกรณ์ใหม่เพื่อเอาไข่แดงออกจากไข่ขาวได้ง่ายๆ ดูสิมันสะดวกมาก อะไรเหรอจิวอยากเล่นงั้นเหรอ เอาไปสิ โอ้นี่มันเจ๋งจังปลาตัวนี้น่าตลกมากๆ ดูนี่สิ มันจะกินฉัน สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เด็กมีความสุขได้ แต่ฉันต้องการเครื่องผสมที่ดีเพื่อตีไข่ขาวให้เป็นฟอง โอ้ใช่แล้ว นี่แหละที่เราต้องการ จากนั้นตักใส่กระดาษเตาอบ
Yes.
แล้วก็เอาไปอบให้สุกได้ คงใช้เวลาสักหน่อยเท่านั้นเอง จิวอยากดูอะไรมะ มันคือกระต่ายแต่ฉันไม่ให้เธอหรอก ฉันต้องใช้กระต่ายตัวนี้เพื่อทำไข่ดาวรูปกระต่ายนะ มันต้องออกมาสวยงามแน่นอนแถมอร่อยยิ่งด้วย เทไข่ขาวลงไป อย่าลืมไข่แดงด้วย เพราะมันคือดวงตา เท่านี้ก็เรียบร้อย โอ้ฉันได้กลิ่นไม่ไหม้จิวให้ตายเถอะฉันลืมไปเลย ทำยังไงดีอะไหม้หมดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะมันเกิดขึ้นได้